เออ
เอ้ย
เอาเฮ้ยแล้วจะมีใครตามไหมล่ะ เออ
ลงไปทำไมล่ะ
เออ
ลงไปแล้วเดี๋ยวเจ้าภาพเขาให้รางวัล
แหม
อ่ะ
แล้วไปพูดเนี่ยถ้าเขาไม่ให้ทำยังไงอ่ะ
ก็พูดไปเรื่อย เออ
อ่ะขอให้
โอ้โห
ขอบคุณครับ
หัวหน้าแล้วหัวหน้าลงไปลิเกมันก็ช้าไปใหญ่เลยทีเดียว
เออ
เออ
เขาก็ให้รางวัลอีกไหนจะถ่ายรูปอีกหัวหน้าจะลงไปทำไมเฮ้ย
เออ เฮ้ย
แล้วรู้ตัวไหมเนี่ยว่าลงมาแล้วเนี่ย
อ่ะกูลงมาแล้วเหรอ
เออลงแล้วเนี่ย มึงจะลงไปทำไมวะลิเกเล่นช้ากว่านี้ฮะ
ไม่รู้
มึงก็ลงไปไม่รู้เวลาเวลาเลยเอาหัวหน้ามาขึ้นมา
ครับ
มามามารับหัวหน้า
มารับหัวหน้า
เออมารับหัวหน้าสิ
มารับหัวหน้านะ
ใช่มารับหัวหน้าครับ
ขอบคุณครับ
เออ
ขอบใจมากนะ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณ
ใครก็ไม่รู้เนี่ย
เอาอ่านขึ้นมา กูก็อยากลงแต่กลัวไม่คุ้มค่ายาเบาหวานว่ะ
เฮ้ย
เออ
ไอคนนี้แหละเทพประธาน
คนนี้เหรอ
เออ
เอาอย่างนี้ มึงขู่มัน
ให้กูคู่มัน
ขู่มันเลย
ได้ถือว่า เฮ้ย
จะไปรับรางวัลก่อน
ไปไหน
เดี๋ยวมาให้ปล้นนะรอสักครู่
ได้ เดี๋ยวให้มันรับรางวัลก่อน
เออ
มันได้รางวัลมาแล้วฆ่ามันแล้วก็ชิงรางวัลไป
คิดดี
ขอบคุณด้อมในวัดเสียงหวานนะครับ
ขอบคุณนะ
เฮ้ย มึงไปไหน
รับรางวัลสิ
อ๋อโอเคไปไป ไม่มีใครเรียกกูเลยเว้ยเฮ้ย
ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณ
ช่วยเราด้วยใครก็ได้
ไม่รอดแน่เทพประธาน เอ้ย
รูปหล่อ รูปหล่อช่วยเราด้วยนะ
เป็นไรบ้างครับ
เกิดอะไรขึ้น
รูปหล่อ
อะไรครับเนี่ย
ระวังตัวนะฉันเป็นคนดีไอ้พวกนั้นมันเป็นคนร้าย
เรื่องนี้มีสไปเดอร์แมน
มันไล่ฆ่าฉันมาเพราะรูปหล่อ
จะเป็นใครถึงโดนทำร้ายมาล่ะฮะ
ใครวะ
เราจะแนะนำตัวให้รู้จักเราให้นามว่าองค์กษัตริย์เทพประธานเป็นกษัตริย์แห่งแผ่นดินเสนาภูมินคร
มันคุยอะไรกัน
พระรูปหล่อ
ครับ
ต้องแอบฟังดิ
เราเป็นเจ้า
เขาเป็นเจ้า
แต่เราก็เป็นเจ้าไม่ได้แล้ว
อ๋อเจ้า ทำไมล่ะ
เราไม่มีทุนแล้วเราโดนขโมยตังไป
อย่าให้กูรู้นะใคร เห็นหน้ามันไหม
เฮ้ยมึงเป็นอะไร
โอ้ย แค่นี้ตีกูปางตายแล้วมึง
และรู้เหรอว่ามันแค่ไหนอะฮะ
แบงค์เทา ทีหลังอะถ้ามีปัญหานักบอกให้เจ้าภาพเขาใส่ซองใสสิ
ซองละหมื่น
จริงปะเนี่ย
อ่ะแกะดู แล้วหยิบไปน่ะดูสิ
วัดใจดีกว่าซองละหมื่นทำยังไงถึงได้อะ
ทำไม
ทำไงถึงได้
ลงไปข้างล่างมา
จริงปะน่ะ
จริง
เฮ้ยสไปเดอร์แมนเฮ้ยสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมน
โอ้โห ไม่ต้องรอแล้ว เอาทั้งยวง
เฮ้ย
มานี่ก่อนมานี่ก่อน
เฮ้ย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 สไปเดอร์แมน
อยู่ไหน
นู่น เห็นยังกันนะเอ้าเลยไปไหนแล้วน่ะเขาถืออยู่
ไหนอ่ะ
นั่นไง
อุ้ย
ของ
ผมครับ พี่แหวนที่นิ้วใส่ป่ะ
เฮ้ย
ผมครับ สองซองเลยเหรอ อ่ะอย่าทำอย่างนั้น
อ่าได้คืบจะเอาแหวน
เฮ้ยได้คืบจะเอาศอก
เฮ้ยได้แล้วได้แล้ว
พี่ช่วยไหมล่ะ เอ้า ไอ้เบล
กูไปดึงมึงตอนไหน
เอ้ามึงลังเมื่อกี้
เออเสร็จเลยทีนี้
เออ
แล้วลงไปทำไมล่ะนะ
มันเข้าท่าเข้าทางวะเนี่ยดูสินั่งกันนิ่งใช่ เออลงมาได้ยังไงเนี่ย
ไม่ได้เติมมาดิ
ไม่ได้เติมอะไร
ไม่ได้เติมซองเออมาแล้วครับ
มีใครมีใครจะไปดึงไหม
เต๋าไปดึงมันขึ้นมา
สาวสาวสาว
อ๋อ
เดี๋ยวไปดึงแม่เขาก่อน
เฮ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไปรับของก่อน
อ๋อนึกว่าแม่
ไอ้ตัวไป
แล้วจะขึ้นยังไงเนี่ย
ไปช่วยพี่เขาหน่อยไปเร็ว
ขอบคุณนะครับขอบคุณเจ้าภาพนะครับ
เออช่วย
ผู้นั้นมันเป็นคนร้ายมาไล่ฆ่าฉันมาผู้รูปหล่อ
ไม่ต้องห่วงฝ่าบาท
มามามาช่วย
ไป
ไอ้ตัวเขามีเก้าอี้แล้ว
มึงไม่ให้กูช่วยดึงก่อนเหรอ เออ
อ๋อเออขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณน้ำใจ
เนี่ยเบลเบลเบลถ่ายรูปก่อน